ดีค่ะวันนี้ค่ะเราจะมารีวิว ที่เป็นรูปส้มนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันใช่วิตามินซีไหมเพราะเราไปซื้อจากร้านยานะคะ ก็แบบอาจ สั่นๆเลยนะคะ เพราะ อืม อืมกลิ่นส้มมากเลยค่ะลองดมเลยค่ะนี่ดม ได้เป็นสีอะไรก็ยังไม่รู้นะคะลองกิน นี่ไม่ยังเป็นสีส้มปกติ ในกล้องอาจจะดูไม่ได้สีส้มนะ ที่มันเป็นสีส้มนะคะสีส้มสีส้มอ่ะ ผิด สีส้มนะ สีส้มนะคะ กินแล้วนะ อร่อยนะคะ อันนี้เป็นรูปส้มและอร่อยมาก นะคะนี่เป็นรูปส้มประกอบเป็นส้มน่ารักมาก เรามีแบบองุ่นด้วยแต่ เราซื้อมาจากซอยนะคะ มันเลยไม่ค่อยกล้ากินเพราะมันชอบรสองุ่นนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ อืม เราจะมีรีวิว อืมอะไรนะ ไม่ใช่ไม่ได้ แบบนึงนะคะ นะคะแป๊บนึงพอดีสต็อปไม่ได้ นี่นะคะลายสิงโตนะ กับลายกระต่าย นะคะเดี๋ยวจะแกะมาให้ดูกันแต่สต็อปแป๊บนึงนะคะ เลยเราแกะให้ดูกันนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้อ่ะ ร่วมประกอบ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไอ้กระต่ายนี่ก็จะมีตัวตรงนี้ให้แล้วก็อันนี้ น่าจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม จะเดี๋ยววางไว้ข้างหน้า ได้วางไว้ข้างหน้านะคะ นี่อย่างนี้น่ารัก อ่าเท่ดีอ่าต่อไปได้สิงโต มาดูกัน อืมนี่นะคะลายนี้น่ารักมากเลย ประกอบข้างหน้าแล้วก็นี้เหมือนเดิมประกอบข้างหน้าเลย เด็ดก็ อืม มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ